บล้มอ่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัชพงค์ ก๋าอินตา วันนี้จะมาต่อวงจรการควบคุมกระบอกสูบด้วยวาล์วเร่งระบายลมครับ มาเริ่มต่อกันเลยครับ
อันเนี้ยมันไปเข้านี่โดยตรงเลย
เอา
คือลง
ตรงไหน
เนี่ย อันนี้เข้านี่
อ๋อ แล้วไอ้ตัวนี้มีไว้ทำไมอ่ะ
อันนี้มานี่
เออ
เอาไว้ เอาไว้ นี่
เออ แล้วนี่ แม่
กูถ่ายสามคนนะ กูหยิบสามคนเลย เบาควบคุม เบาควบคุมเลย
เดี๋ยวเกิดความมา
เบาควบคุมสองทาง
ก็ต่อเลย
เลย ก็จริงว่ะ เอาเลยฮะ
เออ
โอเค
เอายัง เอายัง เอายัง
นี่โทรศัพท์ผมอะ ของยังของผม
ที่อะไร
괜찮아. 괜찮아. นิ่ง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  นิ่งนิ่ง 괜찮아.
การขายต่อ
ต่อกันเนี่ย
ขอบคุณครับ